ฉีดยาจ้า
จะพาปังปังไปฉีดยาไปดูบ้านน้องหมากัน ไปดูร้านน้องหมาไปฉีดยาให้น้องหมา ทักทายเพื่อนๆหน่อย มื้อนี้มาอย่างนางเอก
มาเดินเล่นค่ะ มาเดินเล่นกับหมาปังปัง
เดินเล่น กับน้องหมาปังปังหมายายลอง
ปัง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 
ดูหน้าดูหน้า
มันจืด
มาเดินเล่นครับ ปังปัง ดูนกเพื่อนๆ พาลงปังปังมาหาหมอโรงพยาบาลครับ มาตรวจสุขภาพครับ พาปังปังมาตรวจสุขภาพครับ ไปปังปัง วันนี้พาปังปังมาเที่ยวครับมาหาหมอตรวจสุขภาพด้วย นอนอยู่ในห้องไม่ดีครับต้องออกกำลังด้วยครับ
ออกไม่ได้
ไม่ต้องกลัว
คุณหมอ
ปังปังได้ยินเสียงคนมาครับพาปังปังมาหาหมอหมอยังไม่ถึงเวลาเปิดครับ ปังปังรอคิวตรวจคุณหมอครับคุณหมอ รอคุณหมออยู่ครับพักเที่ยงพอดีครับ มากับนางเอกครับครั้งแรกไหมครับพาปังปังมาตรวจครับ
พานางเอกพาหมามาตรวจ
ใช่หมานางเอกไหมนี่ครับน้องหมาไหมไม่ใช่น้องหมา หมาเพื่อนคนไทย คุณยายเป็นธุระอยู่เลยฝากคุณยายหลองกับคุณยายแมวมาเป็นธุระให้ตรวจ น้องปังปังแทนครับ ปังปังอันยอง
เจอ
อันเจ ปังปังบอกรู้ความเนาะ ปังปังบอกรู้ความ ปังปังรอคุณหมอ เปิดให้ตรวจอยู่ครับ หมอต้องเปิดตรงเวลาครับรอคุณหมอก่อนครับ ปังปังอันยองฮาเซโย แล้วรอมากี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้
จำได้4 กิโล
ยังไม่ถึง10 นาทีนะ รอก่อนรอก่อนปังปัง มานั่งรอคุณหมอข้างในครับปังปังครับ วันนี้ตามติดชีวิตน้องปังปัง
ที่หมานั่งเหรอ
กับคุณยายหลองคุณยายแมววันนี้
ที่หมานั่งที่คนนั่งนั่งด้วยกันเลย
<laughs>
ตัวนี้อีกสองตัว
ปังปังกำลังตรวจเสร็จแล้วครับชั่งน้ำหนักแล้วก็ตรวจเรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่เป็นแมวทำไมไม่มีหมา ที่มีแมว เอาแมวกับหมาไปหาที่เดียวกันได้
อันนี้น้องแมวน้องแมวประจำคลินิกที่นี่ครับ ปังปังดีใจครับ
7.5 กิโล
7 กิโลครึ่ง ปังปังดีใจครับเห็นแม่แล้วครับวันนี้ครับ
เมื่อวานป้าดำถูก75
น้องเหมียวเป็นคุณหมอแทนครับคอยรับแขกครับ น้องแมวต้อนรับแขกทุกท่านครับที่มาคลินิกครับ ปังไปกับคุณแม่แล้วครับขึ้นตรวจครับพาปังปังมาช้อปปิ้งครับ
ปังปัง
네. 6시 반 이후로는 안 가져요. 아, 정말 똑같이야. 네. 빵빵이 5만 원 주실.